สวัสดีครับคุณพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะครับกับพร้อมกับมินตรา บ่เห็นนะครับ มุมมองโทรศัพท์ไม่มี ได้บ่เพียงพอนะครับEP นี้นะครับ เอาผ่านสะพานข้ามแม่น้ำโขง เมืองปากไล่ ข้ามไปสู่ฝั่งเวียงจันทน์นะครับ พาพี่น้องเข้าไป ชมสะพาน
จำได้บ่เลี้ยวไปทางใด
บ่รู้
เลี้ยวไปทางนี้
จุกเรือนเล่นมุกเด้อ ขนาดทางแยกนะครับอยากผู้ใดไปก่อนเอาให้เฮาไปก่อนโอเค ทางมัน ป้ายบอกทาง นี่เมืองแก่นท้าวไปนี่ ป้ายบอกทางมาพี่ ป้ายบอกทางมาอยู่หลังจากเลี้ยวแล้ว <laughs> อยู่บ้านนั้นก็มีแต่ว่าข้อยบ่ได้สังเกตเนาะ
บ่อยู่บ่นั่นก็มี
ก็เต็กใส่วิดีโอ ก็คือกว่าสิมาเอาจิ้มว่า record จุด
ถ้าจะไปตรงก็คือบ่แตน
บ่แตนบ่
อืม
โอ้มองหันบ่แตน
อืม
อ๋อ บ่แตนบ่แตนก็คือตรงนี้เนาะ
ถ้าไปตรงทางตรงเมื่อกี้
จากสะพานไปหาไชยบุรี150กิโลนะครับ150กิโลตอนนี้ 10 โมง 38 นาทีนะครับ 10 โมงก็คือ 4 โมงเนาะครับ เฮาใช้เวลาเดินทางมา150กิโลเมตรใช้เวลาเดินทางไป5 ชั่วโมง ครึ่ง
อันนี้ไปฮอดด่านก็ประมาณเที่ยงติ
ไปฮอดด่าน10ประมาณเที่ยงเนาะ ถ้าไปฮอดด่านเที่ยงเนี่ยก็จะไปฮอดบ้านบ่ค่ำ
บ่ค่ำ ขากลับเร็วกว่าเนาะ
ถ้ากลับเร็วกว่า ตอนแรกก็เหลือตนรถแน่อันนี้ก็ อ่ะ ปล่อยเลยตามเลยแน่ก็มีนะครับก็ โดดแน่หลุดแน่ ขนาดนั้นน่ะ150กิโลเนาะครับ150กิโลถ้าจะแล่นอยู่ความเร็ว60นี่มันก็ ชั่วโมงหนึ่งก็สิได้60กิโล มันก็2ชั่วโมงกว่ามันก็ฮอดนะครับ150 2ชั่วโมงตีไป3ชั่วโมงแต่วันนี้เฮาใช้เวลาไป5ชั่วโมงครึ่งนะครับ 5 ชั่วโมงครึ่งเริ่มร่วมจอดนะครับผมร่วมจอด ก็คือจอดซื้อกับข้าวเทื่อนึง จอดเติมน้ำมันเทื่อนึงจอดส่งลูกเทื่อนึง แค่นี้ครับคือเวลาที่เขาเสีย แล้วก็ <coughs> กลับไปเบิ่งเลือดแปลงเทื่อนึงเนาะ กลับไปเบิ่งเลือดแปลงก็บ่ได้กินซ้ำ บ่มี ขายบ่ได้ เศรษฐกิจบ่ดีก็เลยขายบ่ได้นะครับ อ่ะ EP นี้เรามาคุยกันนะครับ ผมจะเล่าประสบการณ์สู่ฟัง ในการเดินทางเนาะ ผมไปฮอด ไชยบุรี
เบิ่งทางเด้อเธอ
เพิ่งอยู่มันเหลือเวลาเยอะ
อีกเยอะเนี่ยมาฮอดหม้องบ่ต้องว่าเยอะแล้ว
โดดต่ำแล้ว
โดดยามใดน่ะสมองคือว่าหลุดออกมาหมดเลย ข้างหน้าก็อีกหลุมอีก
อันนี้ไปไสก็บ่พ้นนี่
บ้านตากแดด
บ้านตากแดด ฝนตกก็สิบ่เปียกคือกันบ่นี่ แต่เขาเจ้าซุ่มเขาเจ้าลูดก็เขาเจ้าก็ไปอยู่นะครับเขาเจ้าลูด สาวก็แล่นแล่น แล่นนำก้นเขาเจ้าลองเบิ่งนี่ก็โอ้ เหลือโตดรถนะครับผม ถ้าลองแล่นนำไอ้เส้นเดียวกันที่เขาเจ้าไปล่ะ จับล้อรถไปให้เหยียบห้อยเขาเจ้าไปเลยนะครับ สมมติว่าให้เหยียบห้อยเขาเจ้าไปเลยนี่ก็โอ้โห หรือว่าเขาเจ้าแล่นโหดนะครับเอิ้นว่าแล่นโหด กลับไปฮอดบ้านเดี๋ยวก็จังค่อยไปสรุปกิโลเพราะว่าผมตั้งกิโลศูนย์ทริป A นะครับ ตั้งศูนย์ที่ ออกจากบ้านเนาะ
ที่ตลาด ครับ ปากลาย
ตลาดยังเป็นปากลายอยู่เนาะ
เออเดี๋ยวเราฮอดตลาดแก่นท้าว
มันมีอีหยังแนวของซื้อของฝากของหยังบ่
แล้วเรามาเบิ่ง
ของฝากเป็นซื้อของเอิ้นเพิ่นเอิ้นว่าเป็นของฝากจากลาวจังซี่นะ <coughs> แต่ว่า หลวงพระบางเฮาได้หยังแหน่
แจ่วบอง
เฮาได้แจ่วบองเนาะแล้วก็นางยำบ่
หนังยำ
แจ่วบองนางยำข้าวสาร ข้าวสารใหม่เนาะครับข้าวสารเหนียวใหม่
แม่น แซ่บอยู่เด้อเนาะเมื่อวานเรานึ่งกิน
แม่น นึ่งออกมาเลยเหลี่ยมม่องๆนะครับขาวเหลี่ยมม่องๆข้าวสารใหม่กิโลละ 16,000
ถูกกว่าอยู่เมืองไทย
ซื้ออยู่ ไชยะมื้อวานนี่ซื้อเพิ่มอีก10,000กิโล 15,000 ข้าวใหม่คือกันนะครับ แล้วก็ข้าวเจ้านี่เฮา เอามาจากนาเนาะ
แม่น
เอามาจากบ้านของน้องชายเนาะเอามาจากบ้านเอามา2ถุงปุ๋ย2เป๋า2เป๋าแล้วก็มาสี มาแบ่งกันกับแตงโมเพราะว่าแตงโมบ่ได้กลับมานำนะครับแตงโมจะอยู่ที่บ้านอยู่ที่ไชยะ นะครับจะอยู่ก่อน ก็จังค่อย อ่านอวยก่อนว่า จะไปจังใดมาจังใด อาจจะอยู่บ้านไปถึงปีใหม่นะครับหรือจังใดก็บ่ฮู้โครงการน้องๆนะครับแต่คืองานก็ เพิ่นออกงานตั้งแต่เดือน วันที่30พฤศจิกาเพิ่นก็ออกงาน รับเงินเดือนวันที่1เนาะ <coughs> รับเงินเดือนเราเพิ่นก็ออกคือเพิ่นออกงาน ตั้งแต่ สิ้นเดือนพฤศจิกานะครับก็ไปอยู่นำเอื้อยไปอยู่เฮือนเฮาล่ะเนาะ ไปอยู่ จนก็มาฮอดวันที่15เนาะ
แม่น
ไปอยู่หั่นครึ่งเดือนนะครับที่ไปอยู่แบบ บ่มีงานทำไปอยู่นำเอื้อยนำอ้ายครึ่งเดือน ที่อุดรที่บ้านบ่อน้ำเนาะ ก็มาเดินทางกลับมาพร้อมกัน โครงการก็คงจะ อยู่ ปีใหม่หลังปีใหม่ จังค่อยจะข้ามไปไทยถ้าจังใดจังหนึ่งเนาะก็บ่รู้ ว่าแกจะไปจังใดเป็นความ การตัดสินใจของน้องนะครับว่าจะไปเฮ็ดงานไสที่แน่ๆก็คือ งานถ่าย <coughs> ละครก็ถือว่า เศร้าแล้วนะครับ เศร้าถ่ายแล้ว เลิกถ่ายบ่ได้ถ่ายต่อก็คือมันความต่อเนื่องมันบ่มีล่ะนะครับ ความต่อเนื่องของการถ่ายบ่มีก็เลยจังค่อยว่าได้ไปเฮ็ดงานเงินเดือน เพราะมัน2เดือนบ่หรือ3เดือน2เดือน นะครับ ทางนั้นสิรับแล้วนะครับเดี๋ยวฟังผมเว้าไปคนเดียวก็ได้นะ การดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตนะครับ ผมมาสัมผัสกับชีวิตของเขาเจ้าแล้ว ก็ถือว่า ลำบากนะครับ ลำบาก <laughs> บิดมาก็จังใดก็บ่เห็นมินตาอยู่แล้วนะครับ นับหลุมไปเรื่อยๆ เป็นการเป็นอยู่ที่ลำบากของคนของทั่วไปของทุกๆครอบครัว แต่ละครอบครัวแต่ละหมู่บ้านแต่ละหยังก็มี ผสมผสานกันไปล่ะก็คือมีคนจนคนรวยคนหยัง ผสมกันไป บ่ว่าสิอยู่ในเขต ถิ่นใดนะครับของโลกบ่ว่าประเทศใด นะครับ เป็นคนลาวคนไทยคนจีนฝรั่งมีคนจนทั้งนั้นนะครับคนจนมีคนรวยมีคือกันเบิด แล้วตั้งแต่ว่าวาสนาของบ่ได้จะเกิดมาถือเป็นลูกคนจนหรือลูกคนทุกข์เนาะ ลูกคนทุกข์หรือลูกคนรวย ประมาณนี้แหละนะครับผม เนาะ EP หน้ามาคุยกัน ต่อนะครับเอาสัก10นาที10นาทีเนาะ แล้วผมจะมา เว้าสู่ฟัง เดี๋ยวให้ผม มองที่ขับรถที่ปลอดภัยกันผมก็ <laughs> ยกมือขึ้นมาปิดเนาะปิดคลิป ถ้าบ่ปลอดภัยมันก็ยกแค่ยกขึ้นมามันก็ เด้งนะครับมันเด้งมันกดบ่ถึกหม่องมัน อันนี้จะปล่อยมินตานอนนะครับปล่อยมินตานอนผมจะ พาพี่น้องไปเรื่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เบิ่ง เส้นทางมาคักๆมันก็บ่ได้ต่างเก่าหลาย แต่ว่า อยู่นี่ก็ห่างกว่าจาก ปากลายไปทางฝั่งพุ่นเนาะครับเนาะ ในการเดินทางจาก ไชยบุรีสปป.ลาว กลับสู่ประเทศไทยนะครับ <coughs> ระยะทางก็จะเหลืออยู่ประมาณ เกือบ100กิโลเนาะ เกือบ100กิโล คลิปแรกก็เว้าสู่ฟังแล้ว ในระยะทางที่เดินทางมาจาก ไชยบุรีมาถึงเมืองปากลายจุดข้าม สะพานข้ามแม่น้ำโขงไปสู่เวียงจันทน์เนาะ ใช้เวลา5ชั่วโมงครึ่ง 5ชั่วโมงครึ่งกับระยะทาง150กิโลเมตรนะครับ ในการขับรถของผมนะครับของผู้อื่นอาจจะบ่ถึงดอกนะครับที่เขาเจ้าลูดหลุม ลูดหยังได้เนาะ ที่คนพื้นที่ ที่เขาเจ้าชินทางเนาะ อันนี้ก็ เพื่อความปลอดภัยผมก็ขับบ่เร็วปานใด ถ้าขับเร็วไปแล้วมีการโหลดหลุมกับ โอ้เหลือตัวรถนะครับ มันก็มีหลายอันที่ต้องจำเป็นต้องโหลดนะครับเพราะว่าเฮาเอาบ่ทันนะครับเบรกบ่ทัน จำเป็นต้องพานะครับ ในการใช้ชีวิตนะครับในการดำเนินชีวิต ของพี่น้องทาง เอิ้นว่า คนที่ เพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิด หรือว่าแถวๆบริเวณที่บ้านของมินตา คือพี่น้องทางบ้านทินเนาะ บ้านทินไชยบุรี ก็เบิ่งลักษณะ ของ การใช้ชีวิต เป็น บ้านเฮือนนะครับ ก็เริ่มพัฒนาครับเริ่มพัฒนา มาสู่บ้านหลัง บ้านทันสมัยบ้านแบบสมัยใหม่ก็หลายขึ้น ที่ยังคงใช้แบบอัน บ้าน เขาก็ยังมีอยู่นะครับ ทั่วไปส่วนมากนะครับที่บ้านสมัยเก่าเขาเจ้าจะเป็นบ้านไม้ เป็นบ้านไม้อีหลีเลย เป็นบ้านไม้ แอมนะครับแอมแป้นลายตั้ง นะครับ คือจังบ้านมินตา แอมลายตั้ง การนั่งกินข้าวนะครับก็คือสิ่งที่สัมผัสได้ เฮ็ด กับข้าวจากฟืน <coughs> เฮ็ดกับข้าวจากฟืน อีดังเตาฟืน ถึงจะมีฟืนพอที่เผาถ่านได้เขาเจ้าก็บ่เผานะครับเขาเจ้าบ่มีการเผาถ่านคือเขาเจ้าจะ ดังจากต้นฟืนเลย นะดังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วเขาเจ้าก็เอาน้ำมามอด ไว้หรือว่าดับไว้นะครับดับไฟดับ ไฟจากฟืนไว้ เฮ็ดกับข้าวต่อไปก็เอาอันนั้นมาดังไฟมาก่อไฟติดต่อไปเฮ็ดนะครับ จะเป็นฟืนโดนใหญ่นะครับ ฟืนโดนใหญ่ลางคนก็ผ่าลางคนก็บ่ผ่า นะ ในการกินข้าวเขาเจ้าจะกินข้าวใส่ผ้าขยอง กินข้าวใส่ผ้าขยอง แล้วก็มีตังนะครับ มีตังนั่ง เฮียนหนึ่งสิมีตังสองอันคือจังของเฮียนมินตาก็มีตังสองอัน ว่า ตังนี่ให้พ่อกับแม่นั่ง ลูกจะบ่มีสิทธิ์นั่งตังนะครับลูกจะบ่ได้นั่งตัง บ่ได้นั่งตัง ลูกนี่จะนั่งย่องๆนะครับจะนั่งย่องๆกิน ใส่ เขาเจ้าจะกินข้าวเจ้าเนาะ โดยทั่วไปคือบ้านเขาเจ้าเป็นบ้านข้าวเจ้าบ่แม่นบ้านกินข้าวเหนียว แต่ว่าในตลาดก็มีขายคือเก่าล่ะตลาด มีข้าวเจ้าข้าวเหนียวขายคือเก่า กินข้าวเจ้าตักใส่ถ้วยน้อยๆนะครับตักใส่ถ้วยน้อยๆแล้วก็กินไผกินมันตัก ซูบซาบซูบซาบซูบซาบกินนี่คือตั้งใจกินอีหลีกินกึบกับกึบกับใส่เข้าไปเลย แล้วถามว่า กินแบบนี้แต่เฮียนเฮาบ่บ่ว่าซั่น ทุกเฮือนกินแบบนี้เบิด คือตามประเพณีฮีตคองหรือว่า ตามที่เขาเจ้า พากัน ใช้ชีวิตมาก็ใช้ชีวิตแบบนั้น ก็ถือว่า ได้บรรยากาศนะครับได้บรรยากาศตาม การกินข้าวก็คือจั่งผมถ่ายสู่เบิ่งนี่แหละ คือผมถ่ายลงคลิปที่นั่งกินข้าวนี่ล่ะ แบบนั้นอีหลีนะครับคือเขาเจ้านั่งแบบนั้นอีหลี ตอนนี้ผมอยู่ใน อ่าวของภูเขาอีกคือเก่า ขึ้นลงขึ้นลงคือเก่านะครับ ไคแน่หลุมช่วงนี้บ่ค่อยถี่ปานใด แต่ไปข้างหน้าเนี่ยจะไปเจอรถ เฮ็ดทาง เป็นมีรถเกรดรถหยังเนาะครับที่เขาเจ้าซ่อมทางล้มทุบถมหลุมนี่แหละ70 กิโล เห็นป้าย70น่าจะเป็นด่านบ่70อีก70 กิโล ตีไปว่า ตอนนี้ 10 โมงกับ54 นาที เที่ยงคงจะบ่ถึงนะครับ <coughs> ต้องเป็นช่วงบ่าย ข้ามไทย นะครับ ข้ามด่าน ถ้าถามว่า พ่อใหญ่เจ้าสิไปอยู่กับมินตาได้บ่ไปอยู่บ้านเขาเจ้าได้บ่ มันก็ได้เด้เขาเจ้าก็อยู่ได้นะครับเขาเจ้าอยู่ได้เราก็ต้องอยู่ได้ ขอแต่ว่า คนที่อยู่นำกันคนที่เราไปอยู่นำ ถ้า เราอยู่นำกันด้วยความรัก อยู่ที่ไหนมันก็มีความสุขนะครับ อยู่ที่ใดก็มีความสุขคือเก่า ทำมาหากินหมู่บ้านเพิ่นก็ยังเอาตัวรอดได้เราก็ต้องเอาตัวรอดได้คือกัน แต่ว่าการเป็นอยู่ก็สิเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนไปแน่นอน อยู่แบบใดเพราะว่า เราอยู่กับความเจริญศรีวิไลเนาะ อยู่กับหม้องที่ว่าการไปมาสะดวกอิหยังสะดวก น้ำไฟ ถนนหนทาง ตลาดตะลี่จั่งซี้ก็ บ่ได้ลำบากเนาะ บาดนี้เฮามาจั่งซี้ก็ถือว่าเป็นการใช้ชีวิต มันก็ได้อยู่นะครับ มันจะคนละแบบเนาะคนละขั้ว <laughs> ช่วงนี้อยู่ในเขานะครับ ขึ้นลงขึ้นลง อันนี้ขนาดว่าทางเขาเจ้าแปลงแล้วนะ ก็ ยังมีหลุม เป็นระยะนะครับ เป็นระยะ ที่ๆนะครับ หลับสนิทแล้วมินตา อาศัยคุยกับพี่น้องนะครับสำหรับเป็นหมู่เดินทางเนาะปล่อยเรานอนจักหน่อย กินมา <laughs> มันนับหลุม โอ้ยคุ้ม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 แล้วตวงแล้วสิตวงคุมให้ผมเบรกเนาะ คุ้ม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  ล่างอัน เบิ่งบ่ทันนะครับ หรือว่าเฮาเดาบ่ถูก คิดว่าเป็นหลุมน้อยๆหลุมน้อยๆแล่นไปโลดจั่งซี้ แต่ว่าบ่แม่นมันทั้งน้อยทั้งลึกนะครับ มันโอ้ยเหลือต้นรถนะครับ แต่ว่า สภาพรถโอเคอยู่ ของสภาพรถผมเช็ค สภาพรถผมมาอย่างดีนะครับ มาเจอทางนะ เพิ่นบอกให้ไปเลย เห็นบ่ ก็ไปได้ มันมีรถซ่อมทางนะครับ เราก็คงต้องไป นี่นะครับ ให้เฮาไปก่อน มันจะมีสองฝั่ง นี่ล่ะเขาเจ้าทุ่มเขาเจ้าซ่อมทางเนาะรถแปลงทาง จากนี้ไปก็ขุมปกตินะครับ เป็นขุมปกติ ขุมแบบธรรมชาติ เป็นหลุมแบบธรรมชาติธรรมชาติไปเลย นะครับ มีหลุมจั่งใดก็ รับตามสภาพนะครับ ทางที่แล่นมาเมื่อกี้เนี่ยทางดีเด้ครับพี่น้อง ทางดีคือเขาเจ้าจะซ่อมทางมาเรื่อยๆเนาะ ซ่อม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 มา เดินหน้าไปคงจะพูนละเหลืออีก60กว่ากิโล อีก60กว่ากิโลจะถึงด่านท่าลี่นะ ผมฮู้ได้จั่งใด เพราะว่ามันมีป้าย 70 กิโลที่ผมผ่านมาเนาะ ถ้าป้าย 70 หันมา เฮาขับผ่านมาแล้วมันต้องเหลืออีก 60 กว่ากิโล อ้าว สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน พบกับ EP ต่อไป น่ะ มาแล้วหลุมนะครับ หลุมแบบเต็มๆ หลุมที่ยังบ่ได้ถม เจอกันคลิปต่อไปครับ